สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับ การทำงานของระบบหายใจนะคะ ครั้งที่แล้วเราได้เรียนรู้กันในส่วนของ ความสำคัญของระบบหายใจแล้วก็องค์ประกอบของระบบหายใจนะคะ ยังจำกันได้ไหมคะว่า ความสำคัญของระบบหายใจคืออะไร ความสำคัญคือ การแลกเปลี่ยนแก๊สนะคะ แล้วก็องค์ประกอบเด็กๆจำได้ไหมว่าองค์ประกอบของระบบหายใจมีกี่ องค์ประกอบ มี3องค์ประกอบนะคะ1คือจมูก2คือหลอดลม และ3คือ ปอดนะคะ ทีนี้เราจะมาพูดถึงสำหรับเรื่องของ ชั่วโมงนี้กันคือการทำงานของระบบหายใจนะคะ อันนี้จะเป็นขั้นตอน การทำความรู้จักของ ถุงลม เราจะเริ่มจากจมูกของเราเมื่อเราหายใจเข้าปุ๊บอากาศ มันก็จะเข้ามา นักเรียนเห็นลูกศรข้างบนไหมคะ อากาศเข้ามาปุ๊บผ่านจมูก ผ่านหลอดลม แล้วก็ลงไปที่ปอด แต่ก่อนที่จะลงไปที่ปอดเขาจะเจออะไรบ้างเดี๋ยวเราจะเรียนกันในสไลด์ถัดไปนะคะ ทีนี้อากาศเข้ามาอยู่ในปอดละ เราก็จะมีการแลกเปลี่ยนแก๊ส โดยถุงลมเก็บอากาศไว้ แก๊สออกซิเจนซึมเข้ากระแสเลือดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ถูกขับออกอันนี้ก็เป็นกระบวนการของ ถุงลมนะคะ เมื่อถูกขับออกเสร็จปุ๊บเราก็จะ จมูกของเราก็ หายใจออก อากาศนะคะจะผ่านเข้าสู่ ทางรูจมูก เข้าสู่หลอดลม ผ่านขั้วปอด แขนงขั้วปอด และถุงลมตามลำดับนะคะ อากาศในถุงลมจะแลกเปลี่ยนแก๊ส กับหลอดเลือดฝอย ที่หุ้มอยู่รอบๆโดยที่แก๊สออกซิเจนจากถุงลม ในขณะที่เราหายใจเข้านะคะ เข้าไปยังหลอดเลือดฝอย และ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ จะแพร่จากเส้นเลือดฝอย เข้ายังถุงลม ซึ่งจะถูกขับออก จากการหายใจออกต่อไปนะคะในลักษณะนี้จะเป็นภาพประกอบ ที่เราหายใจเข้าและหายใจออก สีฟ้าจะเป็นการหายใจเข้าโดยที่รับแก๊สออกซิเจน ผ่าน อะไรบ้าง ผ่านหลอดลม ผ่านขั้วปอด แล้วก็ผ่านแขนงขั้วปอดนะคะ เข้าไปยังปอดไปแลกเปลี่ยนแก๊สนะคะ แล้วก็หายใจออก ต่อไปค่ะ จะเป็นวิธีการดูแลรักษาระบบหายใจให้ทำงานตามปกติ จะมีอยู่ 5 วิธีนะคะ เบื้องต้น 1. อยู่ในบริเวณที่อากาศที่บริสุทธิ์ หลีกเลี่ยงที่จะอยู่ในบริเวณที่มีฝุ่นละอองหรือว่า ควันนะคะ แต่ถ้าเกิดเด็กๆเลี่ยงไม่ได้ ให้เด็กใช้ผ้าปิด จมูกหรือว่าแมส เพื่อ กันฝุ่นละอองหรือว่ามลพิษนะคะ 2 ค่ะ รักษาสุขภาพโดยการที่เราจะรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ดื่มน้ำให้เพียงพอแล้วก็พักผ่อน ให้เพียงพอ และออกกำลังกายแบบแอโรบิกอย่างสม่ำเสมอ แอโรบิกนี่ไม่ใช่แค่การเต้นแอโรบิกนะคะ เป็นการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง 30 นาที อย่างเช่นการวิ่ง การว่ายน้ำ เป็นต้นนะคะ ควรออกอย่างน้อย สัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง ครั้งละประมาณ 30 นาทีนะคะ 3. รักษาอุณหภูมิของร่างกาย ให้อบอุ่นอยู่เสมอ เมื่ออากาศเย็นเราก็ต้องห่มผ้าหรือว่าหาเสื้อผ้าหนาๆมาใส่ เป็นการรักษาอุณหภูมิของร่างกายนะคะ ต่อไป ข้อ 4 ค่ะ การสวมหน้ากากอนามัย ถ้านักเรียนเป็นหวัดนะคะ ก็ให้เรา ใส่แมสไว้เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรค และในกรณีที่ผู้อื่นเป็นหวัด เราก็ควร สวมหน้ากากเพื่อป้องกันการติดเชื้อได้อีกด้วยนะคะ เหมือนสำหรับช่วงนี้ อันสุดท้ายค่ะ ระวังไม่ให้บริเวณหน้าอกถูกกระแทกนะคะ เพราะว่าหน้าอกของเราก็จะเป็นปอดเนาะ ปอดก็จะมีอวัยวะ สำคัญในการหายใจของเราเนาะ พยายามอย่าให้ถูกกระแทกนะคะ สำหรับการหายใจนะคะ เป็นกระบวนการสำคัญที่จะช่วยให้เรามีชีวิต หรือว่าทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างเป็นปกติ ดังนั้นเราควรรู้จักวิธีการป้องกัน รู้จักวิธีการหลีกเลี่ยง ที่จะเป็นผลกระทบต่อระบบหายใจของเรานะคะ เพื่อให้ เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ สำหรับชั่วโมงนี้ก็จะหมดเพียงเท่านี้ในเรื่องของ ระบบหายใจทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นความสำคัญของระบบหายใจ องค์ประกอบ 3 องค์ประกอบ คือจมูก หลอดลม และปอด และในเรื่องของชั่วโมงนี้ที่เราได้พูดกันไป คือการทำงานของระบบหายใจ ก็ จบเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนบทเรียนและ อย่าลืมอัดคลิปมาส่งคุณครูด้วยนะคะคุณครูรออยู่นะคะ ของป.6 ยังไม่มีเลยนะคะลูก ครูยังไม่เจอเลย อย่าลืมติดแฮชแท็กโรงเรียนด้วยนะคะ ครูจะเข้าไปตรวจเช็คนะคะลูก มาพบกันคาบหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ